สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหก ครับผม วันนี้ผมเอาลำไยคริสตัลม่วงใหญ่บอร์เนียวมาให้ดูนะครับ อันนี้ผลค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ ดูขนาดนะครับ ขนาดใหญ่นะฮะ บางทีผมเอาไข่ไก่มาวัดเนาะ หลายคนก็ไม่เชื่อ เพราะว่าไข่ไก่มันก็มีเล็กมีใหญ่ นี่นะฮะ วัดเวอร์เนียเลย ลูกนี้หกเซนนะครับ ส่วนความกว้างเนาะ ความกว้างก็จะอยู่เกือบสี่เซนนะครับผม นะฮะ นี่นะฮะ แกะออกมา นะฮะ เนื้อเยอะมากนะครับ นี่ นะฮะ สวยงามนะครับ เนื้อเหลืองฉ่ำ ถ้าสุกงอมก็จะมีกลิ่นทุเรียนนะครับ นะฮะ ส่วนด้านหัวนะครับ นี่ เนื้อเนื้อร่อนจากเม็ดนะครับ นี่ฮะ ร่อนชัดเจนเนื้อหนานะครับ ความใหญ่ใช้ได้นะครับ ม่วงใหญ่บอร์เนียวนะฮะ สมควรมีปลูกไว้นะครับ โอเคครับ ฝากไปกับลำไยคริสตัลม่วงใหญ่บอร์เนียวครับผม สวัสดีครับ